อันนี้เป็น เอกสารลับ ในการทุจริต นะ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับนะ เนี่ย เป็นเอกสารลับของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในการทุจริตคอร์รัปชัน ในการทุจริตคอร์รัปชันของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่เป็นเอกสารลับมาถึงผมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้คดีแตงโมเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจกรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะว่า ไม่มีที่พึ่งให้กับประชาชนอย่างจริงจัง แล้วก็เป็นเรื่องของปาหีระดับประเทศ ที่ไปสร้างภาพ ผมจะล้างบางหลังจากคดีแตงโมเสร็จสิ้น ผมจะล้างบางคดีเนี่ยคดีของการทุจริตคอร์รัปชัน ทั้งของกระทรวงยุติธรรมและข้อของกรมสอบสวนคดีพิเศษ นับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป จะเปิดยุทธการฟ้าสางล้างบางกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็จะฟ้องนายสมศักดิ์เทพสุทินในข้อหาฟ้องเท็จผมในคดีเคตามีนที่มีการไปฟ้องผมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่ศาลอาญารัชดาและศาลยกฟ้องคดีถึงที่สุดแล้วนะครับผมจะฟ้องรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินในเดือนหน้านะครับในข้อหาฟ้องเท็จ นะครับที่กรมที่ศาลอาญารัชดา นะ ทุกอย่างคือ เมื่อคุณ ไม่ให้ความเป็นธรรมกับผม คุณเอามาโจมตีผมดิสเครดิตผม ดังนั้น เดือนหน้าเป็นต้นไปเปิดยุทธการฟ้าสางล้างบาง ดี เอส ไอ สักทีนะครับด้วยเอกสารลับทางราชการเนี่ยนะที่อยู่ในมือผมเนี่ย มีการทุจริตคอร์รัปชันกันอย่างมโหฬาร นะครับ ก็เดี๋ยวมาวัดกันว่า ระหว่างเจ้าที่รัฐที่ชื่อว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ นะบางคนที่ทุจริตคอร์รัปชัน นะผมก็จะดำเนินการใช้กฎหมายของภาคประชาชน ในการเอาผิดกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับกับเจ้าที่ไล่ลงมาตั้งแต่ปลัดกระทรวงนะครับจนถึงอธิบดีหลายๆคนแล้วก็เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตไม่ว่าจะเป็นคดีชบาคดีฆ่านักโทษในห้องขังของกรมสอบสวนคดีพิเศษ คดีนายสมศักดิ์เทพสุทินที่ฟ้องเท็จผมในคดีที่มีการไปฟ้องเรื่องเคตามีนนะครับที่บอกว่าตอนหลังกลายเป็นเกลือนะสองหมื่นกว่าล้าน นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราปล่อยเพิกเฉยมาเพราะว่าเราติดคดีของแตงโม เมื่อวันนี้เนี่ยคดีแตงโมเนี่ย ใกล้จะถึงขั้นตอนของกระบวนการของศาลแล้ว เดือนหน้า เป็นคิวของ ดี เอส ไอ บ้าง ที่เราจะต้องมีการล้างบาง นะในการดำเนินการเอาผิด กับกระบวนการเหล่านี้สักที นะ ผมไม่ได้กลัวเรื่องการฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผมคิดว่า หลักฐานที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ สามารถทำให้คนเนี่ยกระเด็นออกจากตำแหน่งได้ นะครับนะ ผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วในแผ่นดิน สไตล์ผมคือกูไม่กลัวมึงอยู่แล้ว นะ ดังนั้นเนี่ย เอาเป็นว่า นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า ผม นายอัจฉริยะเนี่ยนะครับ จะไม่พึ่ง กรมสอบสวนคดีพิเศษอีกต่อไป นะ แล้วก็ไม่หวังพึ่ง กระทรวงยุติธรรมที่มีนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต่อไป นะครับ นะสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศว่า อะไรต่างๆที่เราได้รับมานะ ก็ ไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ปปป ปปช แล้วก็ที่ศาล คนไหนฟ้องศาลผมมา คนนั้นก็ต้องรับหมายศาลต่อให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็ต้องรับหมายศาลได้เช่นเดียวกัน เมื่อคุณฟ้องผมศาลยกฟ้องผมเป็นผู้บริสุทธิ์คุณฟ้องเท็จมาผมก็ฟ้องกลับในข้อหา ฟ้องเท็จโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับนะอันนี้ผมเรียนให้ทราบเลยว่า ผมไม่สนละว่าคุณจะเป็นใคร นะ ยุคนี้ครับเป็นยุคที่ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นยุคที่ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพตามครรลองของระบบประชาธิปไตย นะไม่เกรงกลัว ต่ออำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม นะผมเรียนให้ทราบเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ตาต่อตาฟันต่อฟัน นะสู้กันด้วยข้อกฎหมายสู้กันด้วยมันสมองนะครับนะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะพูดในวันนี้อย่างเปิดใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้รับเรื่องของคดีน้องแตงโมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเป็นแบบนี้นะ พี่น้องประชาชนครับพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะมีการดำเนินคดีกับหมอคนหนึ่ง ที่ ถือว่าเป็นกุญซือ ให้กับ คดีน้องแตงโม ที่ผิดจริยธรรม ทางการแพทย์ มีการไปจำลองกับสื่อมวลชนหลายช่อง แล้วก็ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ ว่าน้องแตงโมตกท้ายท่าเรือไอ้ท้ายเรือ ด้วยท่านี้ท่านั้นเนี่ย จะทำให้เกิดบาดแผลจากการถูกใบพัดเรือ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง มีการไปให้ข้อมูลกับเจ้าที่รัฐ นะเป็นพยาน ในคดีของเจ้าที่รัฐเป็นผู้เชี่ยวชาญ พรุ่งนี้สิบโมงที่แพทยสภา ผมจะมีการไปร้อง นะครับเรื่องจริยธรรมให้ลงโทษจริยธรรมกับหมอคนหนึ่ง นะที่ในวงการสื่อมวลชน เขาเรียกนะครับ ว่าเป็นหมอ ที่เป็นระดับรองศาสตราจารย์ นะ ก็ไม่รู้พรุ่งนี้ก็ต้องถูกเราไปว่ากันในการร้องตรวจสอบจริยธรรมที่ให้ข้อมูล นะครับไม่ตรงกับความเป็นจริงและผิดจริยธรรม นะอย่างร้ายแรงนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้รับคำวิจารณ์ จากเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ได้เชิญผมไปให้ปากคำเป็นครั้งที่สอง แล้วผมไม่ไป ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ตั้งแต่ผมไปยื่นหนังสือให้กับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ตอนนั้นผมก็คิดว่า ความหวังของผมเนี่ย ก็คงมีกระทรวงยุติธรรมเนี่ย หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย โดยมี พันตำรวจเอกพเยาว์ทองเสนเนี่ย ซึ่งผมเนี่ยรู้จักเป็นสิบปี แล้วก็เป็นคนที่เคยผลักดันเนี่ย นะเคยผลักดันขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโต ในอดีตเมื่อสิบปีสมัยท่านสุวรรณาสุวรรณจุฑะ นะครับนะตอนนั้นท่านเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผมเนี่ยถือว่าเป็นลูกหม้อ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษตั้งแต่สมัยนายธริศเพ็งดิตเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ตั้งแต่นายทวีสอดส่อง เป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะ แล้วก็ คุกคีอยู่กับกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มาอย่างยาวนานมากกว่าห้าปี เป็นคนที่เอาคนจำนวนนับพันคน ไปล้อม กรมสอบสวนคดีพิเศษสมัยสหกรณ์คลองจันทน์ แล้วก็เป็นคนที่ ปะทะกับทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษหลายๆคดีเช่น คดีครูจอมทรัพย์ นะแล้วก็คดีสหกรณ์คลองจันทน์ คดีแชร์ลูกโซ่ต่างๆ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ทำให้คนเนี่ยต้องเสียชีวิต พอสมควรในเรื่องการทำคดีแชร์ลูกโซ่ที่ เช่นตะเกียงน้ำมันหอมระเหย นะซึ่งพวกนี้พี่น้องประชาชนรุ่นใหม่ไม่รู้รู้หรือเปล่า เราอยู่ในวงการของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มาอย่างยาวนานนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ จึง อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่า ผมตอนที่ผมไปยื่นเนี่ย ตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีคุณแม่อยู่ข้าง อยู่ข้างตัวถึงวันนี้นะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ผมเรียนนะครับว่า วันที่ผมเจอร้อย ธนกิจเนี่ยนะ ผมก็คิดว่า ผมคอคงพอมีความหวังมั้ง เพราะเห็นหน่วยหน่วยก้าน เป็นคนหน้าตาดี นะ ที่ไหนได้ เราไปสอบสวนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ครั้งแรกเลย เราสัมผัสได้ เรารู้สึกได้ว่า มันมีความไม่ชอบมาพากล เกี่ยวกับการสอบสวนคดีน้องแตงโม ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ผมไปครั้งแรกเนี่ย ผมได้ได้ให้ถ้อยคำ นะแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่า บุคคลใดเป็นคนที่ฆ่าน้องแตงโม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือ ผมได้ใส่ หลักฐานต่างๆในแฟลชไดรฟ์เนี่ย แต่มีการถ่ายข้อมูลลงในมือถือของใครบางคน ที่เป็นคณะกรรมการของกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเซอร์ไพรส์แปลกใจอย่างหนึ่ง ต่อมาก็ได้มีการนัดหมายผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็นคุณหมอธวัชชัยกาญจนลิน นัด บริษัทกามิน นัดผู้เชี่ยวชาญด้าน แสงและเงา นัดผู้เชี่ยวชาญด้าน จี พี เอส หรือโปรแกรมเมอร์ ของเราไป ยังจะนัดพิไทยกับพันบรรลือฤทธิ์ นัด บุคคลต่างๆที่เราอ้างถึง ในสิบสองคน เราคิดว่าการสอบสวน ไม่ใช่เรียกสอบสวนเรียกว่าการสืบสวน คงจะเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม อย่างที่เราคาดหวังไว้ แต่บังเอิญเนี่ย มีคณะกรรมการเสือกเผลอพูดออกมา ว่าก่อนหน้านี้ ได้มีการเรียกคนบนเรือมาสอบสวน ผมก็ถามว่าคุณใช้อำนาจอะไร ในการเอาผู้ต้องหาคนบนเรือเนี่ยมาสอบสวนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เขาก็ตอบผมว่า เพื่อให้สอบสวนให้ครบรอบด้านณวินาทีที่เขาพูดกับผมแบบนั้นเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก ผมก็ยังเชื่อว่าความยุติธรรมต้องมีอยู่จริง โดย กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ที่ผมเป็นลูกหม้อมามากกว่าห้าปี แล้วก็มี นายพเยาว์ทองเสนเนี่ย ที่ผมเป็นคนเคยผลักดันในการเป็นใหญ่เป็นโตมาถึงทุกวันเนี้ย มาเป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษจนถึงทุกวันนี้สมัยท่านสุวรรณาสุวรรณจุทะ นะ คุณพเยาว์ทองเสนต้องจำได้อยู่แล้ว สมัยก่อนอยู่อาญาหนึ่ง นะที่อาคารศูนย์ราชการอาคารบี นะครับชุดนี้ เป็นชุดที่สนิทกับเรามามากกว่าสิบปี นะถ้าเราพูดจริงๆ